ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับก็ได้ครบกำหนดที่จะต้อง ถ่ายทำ เพื่อเพื่อนๆได้ชมนะครับ ครับก็ต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ นะครับกำลังจะได้ยอดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครับก็พบกันเช่นเคยนะครับของทุกๆเดือนนะครับจะพยายาม ให้เพื่อนๆได้ชมบ้างนะครับ เนี่ยครับสภาพด้านล่างผมปล่อยรกไว้ ในการรดน้ำครับช่วงนี้ใช้ วันเว้นวันนะครับ ครับสภาพต้นนี้ครับก็มีใบไหม้ใบเหลืองบ้าง แต่สำหรับต้นนี้ครับอาการมีน้อย ครับสำหรับใบ เนี่ยใบรุ่นนี้นะครับ ได้แตกอ่อนตอนเดือนตุลาคมนะครับเจอพายุเจอลมแรงครับใบก็แบบนี้นะครับ ครับต้นนี้เป็นต้นคู่นะครับ ครับนี้ก็ได้หมักใบไม้ ครับสำหรับต้นนี้เป็นหมอนทองนะครับที่เคยฟื้นฟูมา สภาพได้ยอดใหม่ได้ใบใหม่ ใบเก่าร่วง ครับเหลืออยู่น้อยครับใบเก่า นะครับใบเก่าที่เหลือ ก็แค่ทดลองกันไปนะครับ ครับสำหรับ ใน กะละมังนี้ เป็นหนามดำ มาอยู่กับเราได้สองเดือนครบสองเดือนวันนี้ครับ ได้ยอดใหม่ นะครับกำลังได้ยอดใหม่มาทั้งหมดเลยครับ เพื่อรอการเปลี่ยนถุง ก็ถือว่าทดลองและหัดเรียนรู้ไปนะครับ ครับนี้ก็ต้นเพาะเม็ด อาการใบไหม้ นะครับสภาพเหมือนไม่รอด ครับนี่เป็นมูซานคิงผมใส่ตะกร้านะครับปล่อยรกๆไว้ นะครับสภาพใบ ต้นนี้เป็นต้นที่ ปลูกได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับเจ็ดเดือนซื้อต้นสูงมา เป็นต้นแรก ครับได้ใบใหม่ ใบเหลือน้อยนะครับสภาพใบไหม้นะครับเนี่ยก็มี ก็ไม่ทราบสาเหตุ เนี่ยครับมีอยู่ ครับต้นนี้ก็ใส่ตะกร้านะครับเป็นหมอนทอง ที่เสริมราก มาอยู่กับเราครบหนึ่งปีกับสองเดือนแล้วครับ นี่ก็มูซังคิงอีกต้นหนึ่งนะครับที่เขามี ใบอ่อนมา ครับใบเก่า อาการใบไหม้เนี่ยครับสภาพ ก็กำลังจะได้ยอดอ่อนนะครับเนี่ยครับยอดอ่อนกำลังจะได้มาอีกชุดหนึ่ง ครับก็ได้หาขี้วัวมาเอาไว้หมักด้วยนะครับเป็นปุ๋ย ครับสภาพต้นนี้ เนี่ยครับเคยสมบูรณ์ ครับก็ได้ยอดใหม่ตั้งแต่เดือน ต้นเดือนกุมภานะครับ ตอนนี้ใบเขาก็เริ่มเขียว มีสภาพใบไหม้ เหมือนกันนะครับยังแก้ปัญหาไม่ได้เรื่องใบไหม้เนี่ยครับ ก็มือใหม่ก็ไม่เข้าใจนะครับนะครับสภาพแบบนี้ นะครับใบไหม้ ครับสภาพยอด ต้นนี้ก็ห่างต้นกล้วยประมาณเม็ดเดียวนะครับในต้นกล้วย นะครับสูงมากครับต้นกล้วย ก็ห่างจาก ต้นมะพร้าวก็ ตีจะประมาณห้าเมตรนะครับช่วงนี้นะครับมะพร้าว ครับนี่ก็สภาพต้นเพาะเมล็ด ครับด้านนู้นมีสามต้นนะครับ ก็ยังมันคิดว่าจะขุดย้ายไปปลูก ตัวนี้ เป็นมูซันคิงอายุแปดเดือนวันนี้นะครับครบแปดเดือน นะครับเจอปัญหาใบเหลือง เจอปัญหาใบเหลือง พอด้านล่างกำลังจะมียอดใหม่นะครับกำลังมียอดใหม่ คือนานแล้วเขาไม่ได้แตกยอดเพิ่มขึ้นนะครับ สภาพปล่อยตากแดด ด้านล่างปล่อยรก ใช้มันเทศคลุม นะครับกำลังจะมียอดใหม่นิดๆนะครับ คือการทดลองของผมนะครับ นะครับใบจะเหลืองมาก คือตากแดด เขาครบแปดเดือนแล้วนะครับชุดนี้ ครับตัวนี้เป็นหมอนทองนะครับอาการก็ไม่สู้จะดี นะครับสภาพ บางทีก็อาจจะขุด ดูด้านล่างด้วย ครับก็คิดว่าเขาไม่โตนะครับต้นนี้นะครับมีใบแห้ง นะครับน้ำใช้น้ำประปานะครับผมมา คลายคลอรีนโดยการตากแดดไว้สักคืนหนึ่งหรือสองคืนนะครับแล้วค่อยตักรด ครับสภาพต้นนี้ก็ป่วยมาตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะครับ ครับที่เสริมรากก็ ติดสองต้น นะครับติดสองต้น ต้นนี้ก็พลาดนะครับโยก คือเราใจร้อนในการแกะ ครับไม่เป็นไรครับถือว่าเขากำลังมียอดใหม่ออกมานะครับเนี่ยครับยอดใหม่ เอาไว้ปีหน้าค่อยเสริมใหม่ ครับปีนี้รู้สึกว่าทำพลาดหลายครั้ง ครับที่บาดแผลที่ติดก็มีต้นล่างนะครับต้นล่างอ่ะต้นที่สองด้านนู้นนะครับ ครับสภาพก็ อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ ใบเล็ก คือ เขาจะตากแดดมากนะครับบริเวณด้านนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ติดตามนะครับ คือผมทดลองนะครับ ก็ คาดคิดว่า อีกสองปีข้างหน้าเราคงจะออกไป ทำด้านนอกพื้นที่ได้นะครับ ผมขอทดลองก่อนให้แน่ใจ ครับขอบคุณมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามทุกคนนะครับสวัสดีครับ